สวัสดียามดึกครับ ตอนนี้ก็จะตี 3แล้ว เช้าเป็นเช้าวันที่ 13 ครับ พฤษภาปี 65 ครับ ไม่ได้ออกเรือเกือบ2 อาทิตย์ครับ ทั้งฝนทั้งลมทั้งคลื่นเลย วันนี้ก็ยังดุบๆอยู่ครับ คืนนี้ออกมาตั้งแต่เที่ยงคืนตี 1ครับ ตกหมึกอยู่2 ชั่วโมง ได้เหยื่อมา2 ตัวครับ วิ่งมาเข้าเช็คหมายตกปลาครับ หาเหยื่อด้วยพร้อม เดี๋ยวลองตกปลาดูครับเหยื่อ2 ตัว ถ้าไม่กินเดี๋ยวตอนเช้าไปลอยอวนกันครับ โอเคครับ ไปตกปลากันเลย มีตัวกินเปล่าไม่รู้นะครับ มาตกปลากันครับ วันนี้เหยื่อหายากครับ มีหมึกอยู่2 ตัว วันนี้เราตกปลาไปด้วยครับ แล้วก็หาเหยื่อไปด้วย ถ้าไม่มีตัวกินเหยื่อไม่มีเพิ่มก็ตอนเช้าเดี๋ยวไปลอยอวนครับ ไปแล้วครับ1 คัน ตีได้2 คันครับ เหยื่อวันนี้ไม่หันครับ มาหมายนอก ไปแล้วครับ1 คัน คันที่2กำลังจะตามครับ คลื่นก็ดวบดวบ คลื่นยังไม่ค่อยดีครับน้ำขุ่น ตีเบ็ดเสร็จแล้วมาหาเหยื่อเพิ่มครับ น้ำเพิ่งจะขยับ ไปแล้วครับอะไรไม่รู้ อยู่เปล่าวะ อยู่ครับ แต่อะไรไม่รู้ กำลังจะไปตีคันท้ายกินเฉย สร้อยนกเขาครับ มาแล้วครับหนึ่งตัว สร้อยนกเขานี่ครับ เหยื่อก็ไม่มี กำลังจะไปตีท้ายครับคันนี้ โอเคครับตกแค่เหยื่อหมด มี2ตัวเอง คืนก็เดือบเดือบ ตัวนี้ไซส์3ครับนี่ ให้คืนดีลมดีก่อนครับเดี๋ยวค่อยเอาหมึกสายมาวางเบ็ดแล้วไม้นี้ นี่ครับปลาสร้อยนกเขา มาแล้วหนึ่งตัวเหยื่อยังอยู่ครับ แต่หัวหายไปแล้ว นี่ครับเหยื่อยังอยู่ ตีต่อครับ เพราะว่าเหยื่อมีแค่นี้ ช่วงนี้ชะอำเพชรบุรีคนถล่มครับ คลื่นลมก็ยังไม่ค่อยดี ดูเรือเขย่าแล้วกันครับ นี่ครับตกเท่าที่เหยื่อมีครับ ไปแล้วครับ ตัวที่สองปลาอะไร กดแบบนี้สร้อยนกเขาครับ กดขันจุ่มน้ำเลย ไปสวยอีกหนึ่งตัวครับสร้อยนกเขา นี่ครับ ตัวที่สอง เดี๋ยวได้ครับเหยื่อน้อยหมดแล้วตัวนี้กินเหยื่อไปด้วย มีกินครับแต่เหยื่อไม่มี เหยื่อตลาดผมไม่ได้ซื้อมาตกเลยครับส่วนมากจะหาเอง นี่ครับสร้อยนกเขา เหยื่อก็หมด นี่ครับสร้อยนกเขาไซส์สวยนี่ครับ กล่องกว่าแน่ครับตัวนี้ เหยื่อหมดแล้วครับเหลือคันเดียวเหลือคันเดียวแล้วครับ ไปอีกหนึ่งตัวครับ อยู่ไหม วิ่งย้อน สร้อยนกเขาครับ นี่ครับสร้อยนกเขาอีก1ตัว เหยื่อหมดแล้วครับ หมึกกล้วย2ตัวได้สร้อยนกเขา3ตัวครับ โอเคครับวันนี้ก็ปิดเกมตกปลาแล้วครับ เดี๋ยวไปลอยอวนหาเหยื่อก่อน ถ้ามีเหยื่อเดี๋ยวตอนเช้ามาตกต่อครับ กดหนักๆเหยื่อไม่มี2 กว่า 3ได้ครับ
สวัสดียามเช้าครับ ฟ้าระเบิดแล้ว เช้าวันที่ 13 ครับ พฤษภาปี 65 เมื่อคืนหาเหยื่อได้แค่2ตัวครับ ได้ปลาสร้อยมา3ตัว แล้วก็ลองปล่อยอวนหาเหยื่อดูครับ ไม่มีหมึกเลย เดี๋ยวเช้าไปสาวอวนกันครับ ให้สว่างอีกหน่อย อวนลอย2 นิ้วครึ่ง เอ็นเบอร์50ครับ ไปดูกันครับ ไปลุ้นกันครับ ว่าจะมีปลาอะไรติดบ้าง ดูบรรยากาศยามเช้ากันก่อนครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแสง เงินแสงทองขึ้นแล้ว นี่ครับ บรรยากาศ สภาพอากาศครับ นี่ครับ ตะวันออกเขียวปีเลย ไม่ได้ออกซะนานครับ ฟ้าฝนเพิ่งจะหมดไป เดี๋ยววันที่ 16 17 มาอีกแล้ว ฝนหนักครับ คือลมกลางคืนก็ยังตึงๆอยู่ เมื่อคืนโยกซะ ดูบรรยากาศก่อนครับ แสงเงินแสงทอง เดี๋ยวให้เช้าอีกหน่อยครับ ไปสาวอวนกัน สว่างแล้วครับ ตอนนี้ก็6 โมงแล้ว ครับ ดูอากาศยามเช้าครับ ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เลย นั่นครับ มาดูปลาตกเมื่อคืนกันครับเหยื่อหมึกกล้วย2ตัว หาเหยื่อเต็มที่แล้วครับ นี่ครับ มีปลาสร้อยนกเขามา3ตัวครับไซส์3 2โล ไม่ใช่ครับไซส์3 2ตัว แล้วก็ไซส์2โล1ตัวครับ ปลาสร้อยนกเขาก็กิโลละ100ครับ3ตัวนี้ประมาณ8โล800ได้แน่ครับ ค่าน้ำมันได้แล้ว มีค่าขนมนิดหน่อย ค่าน้ำมันก็150ครับ200โอเคครับ ตอนนี้ก็สายแล้ว เดี๋ยวไปสาวอวนลอยกันต่อครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับอวนลอยจะมีตัวติดไหม
สว่างแล้วครับ มาสาวอวนกัน ไปลุ้นกันครับจะมีปลาอะไรติดบ้าง ไปครับ มาแล้วครับปลาเป้าหมาย กุเลาครับ นี่ครับ เราไซส์สวยเลย ตัวเกือบโลครับ หมูโกยครับ ปลาทูครับปลาทู มีสากรุ่นติดมา1ตัวครับไซโล นี่ครับปลาสาก ไซโลครับ1ตัว นี่ครับ สาวอ้วนหมดแล้วครับ
ตอนนี้ก็เกือบ7 โมงแล้วครับดูบรรยากาศชายฝั่งครับดูสภาพอากาศด้วย ตาอวนลอยเสร็จแล้วครับ นี่ครับดูสภาพอากาศก่อนครับยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เลย นี่ครับ ด้านนู้นเขาตะเกียบหัวหิน ยังครึ้มอยู่ครับ คลื่นลมยังไม่ค่อยดียังไม่นิ่ง มาดูปลาอวนลอยกันครับลอยอวนหาเหยื่อหมึกด้วยไม่มีเลย นี่ครับ ปลาอวนลอยพอได้ทำกับข้าวครับมีปลาสากไซโลมา1ตัวกุเลาไซเกือบโลอีก1ตัวครับแล้วปลาเล็กอีก6-7ตัว พอได้ทำกับข้าวครับ ค่าน้ำมันค่าเหนื่อยได้แล้วครับ สร้อย3ตัว ตอนนี้ก็สายแล้วครับเดี๋ยวเอาเรือไปเก็บที่ก่อน หลบลมหลบฝนก่อนครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ